สบายดี ตอนนี้ดาราเข้ามาอยู่ในอยู่ในสำนักงานใหญ่เข้าไปทางใน ตอนที่นั่นดาราถ่ายอยู่ทางนอก ตอนนี้เข้ามาก็จะมีโต๊ะแบบนี้ ให้นั่งคอยทุกท่านนะคอยทุกท่านที่ว่ามาสำนักงานใหญ่มาเรียนเรียนสุขภาพที่ดีแบบใดใส่สุดแล้วดีแบบใดสุดเดลิฟินของเราใส่แบบใดดีแล้วก็กินแบบใดดีเฮ็ดแบบใดจะงามอันนี้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คือรับสินค้านะครับรับสินค้าอยู่นี่เต็มที่เลย ผู้ใดมาก็รับสินค้าอยู่นี่ได้กับพี่โนคนงาม น้องกิ่งคนงามแล้วก็บอสยาย่าที่บอกว่าให้ความรู้ให้ความที่บอกมั่นใจว่าใส่แล้วคักหน้าใดดีสุขภาพหน้าใดเฮ็ดจังได๋เราจะได้เงินคำกลับมา สุขภาพดีและแถมให้หยังมีรายได้ได้ไปเที่ยวต่างประเทศตลอดเลย แบบนี้ไปตลอดเลยเราจะแนะนำว่าบ่อนห้องห้องที่บอกว่าใส่หุ่นอย่างเงี้ยแล้วก็นั่งล้มกันนี่ใส่หุ่นไปเลยอันนี้เป็นหุ่น หุ่นแต่ละตัวก็คือบริสุทธิ์นั่นเองดีๆอย่างได้บล็อกหลังให้งามบ่ให้เป็นผู้หญิงหลังโก่งแอวโก่งบ่เจ็บหลังเจ็บแอวแล้วก็บิกินี่คือสลิปนี่สุดตัวนี้ก็ปรับผู้หญิงให้งามหุ่นผู้หญิงให้สวยงามไปหมดเลยในร่างกายของเราเป็นแบบนี้ ก็คือมื้อนี้ดาราเองก็มา เป็นหยังต้องมาบริษัทตลอดแท้ก็เพราะหยังมาเรียนเด้เรียนว่าสุขภาพดีแนวใดหุ่นใส่แล้วดีจั่งใดดีแบบใดสินะเราก็มาเวลาตอนเช้ามาเฮาเล่นกีฬาแบบนี้เด้เฮาอยากเล่นกีฬาอยากใส่ชุดแบบนี้ อยากใส่ชุดแบบนี้ก็ได้เล่นกีฬาใส่เสื้อกล้ามแล้วก็ใส่ส้งใส่ส้งขายาว คือชุดตัวนี้มีขายาวแบบนี้ ใส่ขายาวไปได้แขนยาวไปได้เพื่อหยังแขนเฮานี่นะมันจะบ่ได้ยานนี่ แขนเฮาวงแขนของเฮาเบื้องนี้เฮาจะยกจั่งใดเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ไปได้สบายเฮาเฮ็ดให้ร่างกายเฮากระปรี้กระเปร่าใส่ชุดของเฮาแล้วมั่นใจเฮ็ดให้หยังเพราะว่าบริษัทของเฮานี่นะออกแบบมาบอกว่า ให้ท่านมาเจาะลึกหาสินค้าว่าดีหยังกินดีท็อกแล้วคือถ่ายง่ายแท้ดารากินกาแฟแล้วคือหุ่นงามแท้ใส่ชุดแล้วคือแบบบ่บ่เหี่ยวบ่ยานบ่บ่หยังบ่เป๊ะบ่ปาดบ่อนใดที่ว่าเหี่ยวยานบ่อนใดที่ว่ามันจะเฮ็ดให้บล็อกตัวเข้าไปเรื่อยๆบล็อกตัวให้เฮานี่นะแบบแบบว่าอยู่ดีมีแรงที่ว่าเราจะบ่เป็นวินง่ายบ่เจ็บหัวง่าย แล้วก็บ่มีไขมันในร่างกายของเราเฮ็ดให้เรานี่งามหมดทุกอย่างเลยเด้ออันนี้ดาราฝากแม่นถ้าผู้ใดสิมากับดาราก็คือมาตอนหยังตอนคริสต์มาสบ่จัดงาน happy แล้วก็จัดคริสต์มาส happy กันเบิดทุกคนเลยจั่งซั้นดาราขอเชิญเบิดทุกท่านทุกคนที่มายามเด้ออยู่สำนักงานอยู่โคราชของบอสยาย่าคนงามเฮาเด้อคนเก่งคนสวยคนรวย รวยไปตามๆกันแข็งแรงไปพร้อมกันเด้อทุกท่านเด้อขอขอบใจ ສະບາຍດີ สาวเลดี้ควีนทุกๆท่านทุกๆคนเด้อ วันนี้ดาราเองก็ได้มาตอนเช้ามาฮอดบอสยาย่าแล้วเมื่อวานมานอนกินข้าวนำบอสโอ้ยเต็มที่เลย วันนี้ก็เลยมาถ่ายอยู่ทางหน้าสำนักงานใหญ่อยู่ที่โคราชบ้านบอสยาย่าเองเลยสำนักงานใหญ่ๆของเฮานี่เห็นบ่ วันนี้เต็มที่เลยวันนี้ดาราออกมาเล่นกีฬากันแล้วก็กินข้าวเช้ากับบอสยาย่านี่กำลังบอกว่ากินกาแฟแล้วบอสบอกไปกินข้าวนี่แม่นบ่กำลังว่ากำลังอยู่หน้าหน้าแล้วก็ย่างมาพี่บอลที่ว่าจะกินข้าวแล้วบัดนี้ มากินข้าวนำกันเด้อ กำลังเฮ็ดอาหารแล้วก็มากินข้าวอยู่ห้องกาแฟอยู่บ่อนกินข้าวบ่อนพักบ่อนที่ว่าทีมงานสาวเลดี้ฟินมา มามื้อคริสต์มาสนี่นะจะได้เห็นหมดเลยทุกท่านทุกคนเลยเพราะว่าเป็นบ่อนที่สวยงามของสำนักงานใหญ่ของ สาวเลดี้ฟินเมิดทุกๆคนทุกท่านเลยเพราะว่าตอนนี้อยู่ข้างนอก แล้วข้างในแล้วเราก็นำไปจักหน่อยเราไปเบิ่งทางในกันเนาะว่าตอนนี้ก็คืออยู่ทางนอกนี่มาห้องอาหารบ่ บ่อนที่เรา มา มีความสุข happy ทุกอย่างเลยมาหาบอสยาย่าแบบบ่มีหยังอุกบ่มีหยังอ้างมีแต่ความสุขกายสบายใจหมดทุกอย่างเป็นกันเองเลยแล้วก็อยู่แบบมีความสุขหันใจ มีแต่เงินมีแต่คำสุขภาพดีทั้งนั้นเลยเด้อสาวเลดี้ฟินเด้อฝากไว้เด้อขอเชิญทุกท่านมาพบกันเด้อมาเจอกันมาฮักกันเยอะที่เป็นสาวเลดี้ฟินนำกันเบิดทุกคนทุกท่านขอบใจ สบายดี สาวเลดี้ฟินทุกๆคนคนงามคนเก่งคนรวยเช้ามื้อนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่โคราชของบอสยาย่ามื้อนี้ ดารากำลังสิมากินข้าวกับพี่โนกำลังตำบักหุ่งซอยบักหุ่งมาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งด้วยกันนี่กับข้าวมื้อนี้นะเตรียมไว้ตอนสวยเด้เตรียมไว้ตอนสวยอลังการงานเวอร์ อาหารกับข้าวบ่ให้ว่าเลยเลิศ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 เตรียมไว้ตอนสิบสองโมงแล้วก็ตอนเช้าเบิ่งเบิ่งล่างเบิ่งพี่โน ฮัลโหล พี่โนคนงามเฮ็ดหยังอะเฮ็ดหยังอะยกเบิ่งเฮ็ดหยังอะ ยกเบิ่งอะยกเบิ่งเบิ่งพี่โนด้วย
ซอยนี่นี่เห็นไหม
เห็นบ่ พี่โนน้องขิงเวลาน้องขิงคนงามอ้าวเห็นบ่ทีมงานของ สาวเอลีฟีนคนงามอยู่ที่พี่โนคนงามน้องขิงคนงามกำลังเฮ็ดกับข้าวและก็ต้อนรับทีมงานสาวเลดี้ฟีนที่มา มาเรียนรู้ระบบการเอาเงินล้านจากบอสจังได ล้านบาท แล้วก็มาเฮ็ดจังได๋สุขภาพดีแล้วใส่สูทเลดี้ฟีนแล้วก็สวยงามฮักแท้ แล้วก็มานั่งกินข้าวงามแซ่บๆกันเด้อสาวเลดี้ฟีนเด้อตอนนี้อยู่ห้องอาหารแล้วก็มากินกาแฟว่าได้ยัง ดาราดีใจหลายที่บอกว่าได้กินข้าวเต็มเด้อ บอสยาย่าฮับต้อนดาราเต็มที่เลยมื้อนี้น่ะเฮียนก่อนมื้อนี้เฮียนก่อนแล้วตอนสวยๆสิถ่ายรูปให้ดูอีกเทื่อนึงเด้อสำหรับตอนเช้า happy สบายดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีทีมงาน Lady Fin ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะน้องดารากับน้องช้างนะคะ มาปิดยอดปังๆนะคะ ยอดนี้เป็นยอดที่น้องนะคะ สะสมเพื่อที่จะพาทีมงานไปเที่ยวเวียดนามนะคะ
เวียดนาม
วันนี้มาปิดยอดทั้งหมดหกที่นั่งค่ะ
เย้ สุดยอด
หนึ่งคนสะสมห้ารหัสถูกต้องไหมคะน้องดารา
โดยมาแล้วโดย
หกคนวันนี้น้องดารามาปิดยอดปังๆสามสิบรหัส
เย้
ได้ไปทั้งหมดหกที่นั่งนะคะ
เย้
ยินดีกับน้องดาราด้วยนะคะ
อาจารย์บอสอาจารย์พี่น้อง
น้องดาราเป็นไงเป็นไงโอเคไหม
โอเคโอเคเลยจวดเลยหกคนเลยวันนี้จองไปแล้วเที่ยวเวียดนามกับบอสยายาสำเร็จไป้แล้ว
เย สุดยอดค่ะ
ยอด
เยี่ยม
อย่างคุณศักดานี่กินเป็นประจำทุกวัน เขาจะดูแลตัวเองนะอย่างนี้เพราะเขาไม่กินผักไม่กินผักคือกินเหมือนกันแต่มันไม่ย่อย นะคะ ผักเนี่ยนะคะเมื่อเรากินเข้าไปเนี่ยระยะเวลาการย่อยเนี่ยสี่ชั่วโมง เนื้อสัตว์เนี่ย กี่ชั่วโมงแล้วนะคะ สี่วันค่ะ เราสังเกตไหมคะบางบางครั้งที่เรากิน หมูย่างหมูกระทะเนี่ยพวกผักอะไรเนี่ยมันจะออกมาก่อนสังเกตจากอุจจาระที่เราถ่ายแต่เนื้อสัตว์หายไปไหนเพราะเนื้อสัตว์มันยังไม่ออกค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะบูดเน่าอยู่ในลำไส้เราใช่ไหมคะตัวนี้ช่วยไปได้หนึ่งแล้วตัวนี้ยังช่วยได้อีกเพราะเป็นผัก เราไม่ต้องกินเป็นใบๆค่ะเขาจะช่วยย่อยอาหารนะคะแล้วก็มีคลอโรฟิลล์นะคะช่วยเราหลายอย่างเลยเนาะแล้วก็ยังมีอินซูลินนะคะมีสารสกัดจากอัลฟัลฟาพวกนี้มันดีทั้งนั้นเลยนะคะแต่เขาจะรสชาติจืดๆนะคะเดี๋ยวนี้พอเรารู้จักอีกตัวหนึ่งก็คือคอลลาเจนเราถึงให้กินผสมกันนะคะตัวนี้นะคะส่วนที่ดีก็คือมีผักหลายอย่างแล้วก็มียี่สิบเก้าบวกนี่ก็คือเป็นสเปกตรัมของฝรั่งเศส นะคะใช่ไหมคะอาจารย์น้อย ฉะนั้นผักเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยถามว่าวันหนึ่งน่ะเรากินผักได้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ไหม ครึ่งกิโลก็ไม่ถึงแล้วนะคะอย่าว่าแต่กิโลนึงเลยใช่ไหมคะ กินข้าวมันไก่จานหนึ่งได้แตงกวามาสองชิ้น ผักชีอีกใบหนึ่ง นะคะเผื่อมีน้ำซุปมีฟักอยู่ชิ้นหนึ่งนิดเดียวค่ะเราก็บอกว่าเรากินผักทุกวันเนี่ยแหละเรากินข้าวมันไก่เรากินผักทุกวันเลยนะคะเพราะฉะนั้นบางทีเราหลอกตัวเองอยู่ตัวนี้จะช่วยนะคะช่วยให้เรามีสุขภาพที่ดีได้นะคะผสมน้ำหนึ่งขวดเล็ก หกร้อยมิลลิลิตร หรือมากกว่านั้นก็ได้หรือขวดเล็กขนาดนี้ก็ได้ค่ะถ้ามันเจือจางมากหรือน้อยแล้วแต่เราคิดดูเองว่าเข้มไปไหมอ่อนไปไหมค่ะพกติดกระเป๋าไว้เลยดื่มเพราะฉะนั้นเราจะได้ผักกินทุกวันร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะทีนี้ตัวต่อไปก็คือ
อ่าค่ะ
ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับกับผมนายวินัยศิลาเริง นายกสมาคมหนังสือพิมพ์สื่อสารมวลชนวันนี้ในฐานะของสื่อพลังไทยนิวออนไลน์ อยากจะมาพบบุคคลที่ หันเห ในการที่เคยทำธุรกิจหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นการค้าหรือทำสิ่งต่างมาวันนี้ได้มาพบกับ ท่านผู้หนึ่งคือคุณพี่ศักดาแล้วก็คุณพี่
ค่ะพี่พิมพัฒน์ค่ะ
ครับ
พี่เป็ด ค่ะสวัสดีค่ะพี่เป็ดค่ะ
ครับ ก็เลยอยากให้พี่น้องทุกท่านนะครับที่เคยผ่านการทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับที่เรามาเจาะค้นหาบุคคลที่ต้องต่อสู้ชีวิต